ครับ นี่ก็ ออกมาเดินเหมือนเดิมนะครับ แต่มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยพร้อมนะครับ เดินช่วงเย็นๆนะครับกลางวันก็แดดร้อนนะครับ แต่ถ้าก็มีไฟสลัวๆนะครับ แต่ว่า ร่างกาย เป็นเหนื่อยๆ เป็นเพลียๆ เป็นโรยๆเหมือนคนผิดหวัง มันยังไงไม่รู้ มันไม่กระปรี้กระเปร่า เหมือน ครั่นเนื้อครั่นตัวจะเป็นไข้ก็ไม่ใช่ เหมือนแบบอะไรหมดอาลัยตายอยาก แต่หน้าที่ ออกกำลังกาย ทุกเย็นก็ต้องทำนะครับ เพื่อเลือดเราจะได้สูบฉีด สุขภาพจะได้ดี แต่ถ้าเราไม่ทำ ไม่เดิน ยิ่งจะหนักไปหน้านะครับแต่ตอนนี้ ผมก็เดินไปหลายรอบแล้วครับ มีความรู้สึกว่าเหงื่อออก ซึมๆ แล้วเริ่มจะ ตาก็เริ่มจะมองเห็นได้ชัด แล้วก็ มีความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ดังนั้น ใครก็ตาม หาเวลา ต่อให้เหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ไม่ว่ามันจะ ลำบากแค่ไหน มันก็ไม่ใช่ว่าเราออกกำลังกายในการทำงาน เรานั่งทั้งวัน ที่ขับรถทั้งวันไม่ว่าอย่างไงเราต้องหาเวลามาเดินบ้าง เดิน ระยะใกล้ๆไม่ต้องไกล50 เมตรไปกลับอยู่นั่นแหละ100 เมตรก็แล้วแต่เนื้อที่บ้าน หรือสถานที่ตัวเองที่มี เดินจนกว่า ร่างกายมันปรับสมดุล แล้วอาการดีขึ้น มีความรู้สึกกระปรี้กระเปร่านั่นแหละถือว่าสำเร็จแล้วเลือดเราสูบฉีดไม่ใช่ว่าเราเหนื่อยก็ไม่เดินแล้วก็ไม่ใช่ แต่พอเราอาบน้ำนอนยิ่ง สภาพร่างกายยิ่งแย่ไปเรื่อย ดังนั้น ก็เหมือนเราเข้าโรงพยาบาล ตอนเช้ามา ต่อให้เราจะเจ็บปวด หรือเหนื่อยล้าหรือทรมานยังไง คุณหมอก็จะมาปลุกให้เราไปเดิน ให้ออกกำลังกายกายภาพบำบัด แล้วก็ มา แปรงฟันอาบน้ำ หรือ เช็ดตัวแล้วก็รอ ข้าว แล้วก็ทานยาอะไรประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็ ทำคลิป การออกกำลังกายขอบคุณครับที่เข้ามาชมแล้วไลฟ์สดได้นะครับไปชมไลฟ์สดเลยก็ได้ช่วงเช้า